พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองโครนิกา เอสรา นาเฮมยา และเอสเทระ สัปดาห์ที่สาม การก่อสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าขึ้นใหม่ แท่นสำหรับเครื่องบูชาเผา วันเสาร์ เลขโรมันสี่ การดำเนินชีวิตแห่งเครื่องบูชาเผาที่ถวายเสมอไปนั้น คือการเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต อาราบิกหนึ่ง เครื่องบูชาเผาเป็นแบบเล็งถึงการมอบถวายของเรา และการที่เราถวายตัวเองแด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ความหมายของการมอบถวายก็คือการมอบถวายตัวเองแด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต อาราบิกสอง การถวายเครื่องบูชาเผาทุกวันในพันธสัญญาเดิม เป็นแบบเล็งว่าเราทั้งหลายผู้เป็นคนของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ ต้องถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าทุกๆวัน อาราบิกสาม การดำเนินชีวิตคริสเตียนและการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเราในวันนี้ จำเป็นต้องมีเครื่องบูชาเผาที่ถวายเสมอไป เลขโรมันห้า เราต้องนมัสการพระเจ้าพระบิดาด้วยพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาเผาเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า เพื่อทำให้ความปรารถนาของพระองค์สำเร็จเป็นจริง อาราบิกหนึ่ง พระเจ้าทรงต้องการให้เรานมัสการพระองค์ด้วยพระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชาทั้งปวง เครื่องบูชาต่างๆล้วนมีเพื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัย และทำให้พระองค์มีความสุข อาราบิกสอง การนมัสการที่ถูกต้องเป็นเรื่องของการทำให้พระเจ้าอิ่มหนำด้วยพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาเผา วงเล็บหนึ่ง เมื่อเรานมัสการพระเจ้าด้วยพระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชาเผา กลิ่นหอมซึ่งเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านี้ก็จะลอยขึ้นไปหาพระองค์ ให้พระองค์ทรงอิ่มหนำ วงเล็บสอง เนื่องจากพระเจ้าทรงอิ่มหนำกับเครื่องบูชาที่เราถวายแด่พระองค์ ซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชาเผา พระองค์ก็จะทรงยินดีรับเราไว้ด้วยความหวานชื่น นี่ก็คือความหมายสำคัญของเครื่องบูชาเผา สัปดาห์ที่สาม วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่สิบสองข้อหนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความกรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายร่างกายของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต อันบริสุทธิ์ และเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการปรนนิบัติที่สมเหตุสมผลของท่านทั้งหลาย สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบห้า และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่ จะมิได้เป็นอยู่ต่อตัวเองอีก แต่จะเป็นอยู่ต่อพระองค์นั้น ผู้ทรงวายพระชน และทรงเป็นขึ้นมาใหม่ เพราะเห็นแก่เขา ความหมายของการมอบถวายก็คือเป็นเครื่องบูชา ในยุคพันธสัญญาเดิม ผู้ที่จะถวายโคและแกะเป็นเครื่องบูชา ก็มีหลักการเช่นนี้ อย่างเช่น โคตัวหนึ่ง เดิมได้อาศัยอยู่ในคอก เอามาใช้ในการไถนา ลากรถ บัดนี้ได้จูงโคตัวนี้ออกมาจากคอกไปยังข้างแท่นบูชา นี่ก็คือตำแหน่งของโคตัวนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว จากนั้นนำโคตัวนี้มาฆ่าเสีย วางไว้บนแท่นบูชา แล้วเผาด้วยไฟเป็นกลิ่นหอมหวน ถวายให้แด่พระเจ้า นี่ก็คือการใช้งานของโคตัวนี้ได้เปลี่ยนไป เช่นนี้โคตัวนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องบูชาอย่างหนึ่ง เครื่องบูชานี้ได้วางถวายบนแท่นบูชาแล้ว ก็ล้วนได้มอบให้แด่พระเจ้า และให้พระเจ้าใช้สอย ให้พระเจ้ารับสุข ดังนั้นจึงพูดอย่างง่ายๆว่า การเป็นเครื่องบูชานั้น ก็คือมอบให้แด่พระเจ้า สำหรับให้พระเจ้าใช้สอยนั่นเอง เรื่องของการถวายเครื่องบูชาเหล่านี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการมอบถวายตัวของเรา ความหมายของการมอบถวายตัว คือเราได้นำตัวเองมาถวายให้แด่พระเจ้า กลายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตให้พระเจ้าได้รับความอิ่มหนำ เลือกอ่านข่าวสาร เราทั้งหลายผู้เป็นคนของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ ต้องนำตัวเองถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าทุกๆวัน เพื่อให้พระองค์ได้รับความอิ่มหนำ สิ่งที่คนในพันธสัญญาเดิมถวายนั้นเป็นเครื่องบูชาที่ตาย แต่สิ่งที่เราถวายนั้นเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต การนำตัวเองมอบถวายให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือการเป็นเครื่องบูชาที่ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อิ่มหนำ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ทำอะไรเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าอิ่มหนำ นี่เป็นความหมายที่แท้จริงของการที่เรามอบถวายตัวเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า วัตถุประสงค์ที่เรานำตัวเราเองมอบถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อพระองค์ การมีชีวิตอยู่ต่อพระองค์สูงกว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ การมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์นั้น เรากับพระองค์อาจจะยังแยกกันเป็นสอง แต่การมีชีวิตอยู่ต่อพระองค์นั้น เรากับพระองค์ต้องกลายเป็นหนึ่ง ในเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ต่อพระองค์ เราไม่เพียงมีแต่พระองค์เป็นชีวิตเท่านั้น แต่ยังมีพระองค์เป็นตัวตนอีกด้วย การเคลื่อนไหวทั้งหมดในชีวิตประจำวันของเรา ล้วนต้องให้พระองค์ทรงเป็น เพื่อให้พระองค์สำแดงตัวของพระองค์ออกมาจากตัวเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงประสงค์ให้เรานมัสการพระองค์ด้วยพระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชา พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้พลไพร่มานมัสการพระองค์ด้วยการก้มกราบ คุกเข่า หรือแค่ร้องเพลงและสรรเสริญ การนมัสการที่แท้จริงซึ่งเป็นการนมัสการที่ให้พระทัยพระเจ้าอิ่มหนำนั้น เป็นเรื่องของการมานมัสการพระเจ้า โดยการนำพระคริสต์ที่เราได้ประสบการณ์มาถวายตามประสบการณ์ของเรา เพื่อเป็นการทบทวนประสบการณ์ที่เราได้มาในชีวิตประจำวันของเรา นี่คือการนมัสการที่พระบิดาทรงเสาะหา เป็นการนมัสการที่พระองค์ทรงปรารถนา ในฟีลิปปอยบทที่สามข้อสิบเปาโลบอกเราว่าเราสามารถถอดแบบการตายของพระคริสต์ได้ หากเรามีประสบการณ์ต่อฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ที่คอยค้ำชูและเพิ่มกำลังแก่เรา เอบีซิมสันเคยประพันธ์เพลงบทหนึ่งว่าร่วมตายกับพระคริสต์แสนง่ายดาย เพราะมีชีพเป็นขึ้นจากตาย ในวงเล็บบทเพลงที่สามหกสอง เรามีการหล่อเลี้ยงที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์อยู่ภายในเรา และการหล่อเลี้ยงนี้ก็คือพระวิญญาณของพระคริสต์ที่อยู่ในการเป็นขึ้นของพระองค์ นี่คือสาเหตุที่เปาโลสามารถกล่าวว่า ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้ในพระองค์ ผู้ทรงเพิ่มฤทธิเดชแก่ข้าพเจ้า ในพระองค์และโดยพระองค์นั้นเราสามารถกระทำทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาเผาได้ ในพระองค์และโดยพระองค์นั้น เราสามารถดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะในชีวิตสมรสของเรา และยังสามารถดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะในชีวิตคริสตจักรได้ด้วย คือมีชัยชนะต่อความยุ่งยากทั้งปวงในชีวิตครอบครัวของเรา และปัญหาทั้งปวงในชีวิตคริสตจักร ดังนั้นเราจึงสามารถมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้ในด้านประสบการณ์ต่างๆของพระองค์ และมีพระองค์มาถวายเป็นเครื่องบูชาเผาแด่พระเจ้า เมื่อเราเผาเครื่องบูชาเผาให้เกิดควันถวายแด่พระเจ้า ก็จะมีกลิ่นหอมซึ่งเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ล่องลอยขึ้นไปหาพระองค์ ให้ทรงอิ่มหนำและพักสงบ เนื่องจากพระเจ้าทรงอิ่มหนำ พระเจ้าก็จะทรงยินดีรับเราไว้ด้วยความหวานชื่น นี่ก็คือความหมายสำคัญของเครื่องบูชาเผา